ด้วยความที่มีน้ำหนักมากและ torque ที่จัด เวลาผมเปิดคันเร่งหนักๆนะครับ แบบบิดเต็มมือเลยเนี่ย ผมรู้สึกว่ายางเนี้ยมันเอาอยู่ครับ มันเกาะอยู่กับถนนทำให้รู้สึกรถแบบไม่ลอยออกไปครับ ม้าทั้งหมดเนี่ยอยู่กับถนนหมดเลย ผมอุ้ยนะครับ ธรรมวุฒิพิชาธรรมรัตน์ครับ ตอนนี้ผมใช้ Multistrada อยู่นะครับ เป็นผู้ขับขี่บนท้องถนนทั่วไปนะครับ ตอนนี้ผมใช้เป็นยางตัว ContiSportATTACK ทู อยู่นะครับ feeling การขับขี่บนท้องถนนนะครับ ให้การขับขี่ค่อนข้างจะหนึบ แล้วก็เกาะถนนมากๆ เรื่องการเข้าโค้งนี่สำหรับผมไม่ต้องพูดถึงนะครับ ผมว่าตัวนี้ใช้ได้ดีแล้วก็เข้าโค้งได้รู้สึกมั่นใจแล้วก็หนึบมากๆเลยครับยางตัวนี้กับรถของผมอะครับ Multi ตัวนี้มันเป็นรถ touring นะครับที่น้ำหนักเยอะแต่ว่าด้วย character ของรถเขาเนี่ยมันเป็นรถที่ค่อนข้างจะ torque เยอะมีกำลังเยอะ ในช่วงเวลาที่ผมเปิดคันเร่งแซงแล้วก็หรือว่าติดไฟแดงแล้วเปิดคันเร่งออกจากไฟแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาการฟรีทิ้งสำหรับยางตัวนี้ครับไม่ค่อยมีเลยครับหรือว่าเรียกว่าแทบจะไม่มีเลยก็ได้ อายุการใช้งานของตัวสปอร์ตด้วยอายุการใช้งานของมันคือประมาณหมื่นกว่าโลเงี้ยผมโอเคแล้วครับถามว่ามันหมดเร็วไหมถ้าสำหรับตัวผมอะผมว่ามันโอเคแล้วครับเพราะว่าด้วยด้วยสไตล์การขับของผมเนี่ยแล้วมันสามารถมีอายุการใช้งานได้หมื่นกว่าโลผมว่ามันโอเคเลยก็สำหรับยางตัวนี้นะครับผมใช้มา ห้าพันถึงหกพัน โลแล้วนะครับผมได้มีโอกาสได้เอาไปใช้ออกทริปทางเหนือนะครับไปที่แม่ฮ่องสอนใช้ไปเกือบ สองพัน โลครับแล้วก็น่าจะดูจากยางแล้ว <laughs> น่าจะยังใช้ได้อีกสักพักใหญ่ๆเลยครับถ้าพูดถึงเรื่อง feeling การขับบนสนามจะมีครั้งหนึ่งผมได้มีโอกาสได้ไปขับลง track day กับทาง Conti นะครับที่สนามพีระผมรู้สึกว่ามันดีกว่าที่ผมคิดเยอะเลยครับขับบนทางตรงด้วยความเร็วสูง ระยะเบรกของเขาเงี้ยครับผมว่ามันโอเคแล้วก็เข้าโค้งได้แบบมั่นใจมากๆเลยครับสำหรับยางตัวนี้เกินคาดผมจริงๆครับดีกว่าที่ผมคิดเอาไว้เยอะเลยครับสำหรับร้านที่ผมเลือกมาเปลี่ยนนะครับคือร้านเฮียหล่อบางนานะครับด้วย ผมอยู่แถวโซนลาดกระบังเลยครับผมคิดว่าร้านเฮียแกน่าจะอยู่ใกล้บ้านผมมากที่สุดแล้วครับแล้วก็เฮียแกบริการดีครับพูดจาน่ารักแล้วก็เป็นกันเองมากเลยครับตอนนี้ตัวผมเองก็เปิดร้านขายหมวกกันน็อกมือสองอยู่นะครับชื่อเพจของผมนะครับคือ A Little Helmet นะครับ ครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับที่ได้ดูคลิปนี้นะครับอยากให้ทุกคนได้ลองใช้ยางตัวนี้ดูนะครับจะได้รู้ว่ามันดีอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าสุดท้ายนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนขอให้เพื่อนๆทุกคนขับขี่ปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ